จ้ะแล้วก็จะมีหางประทัดวันนี้หางประทัดวันนี้จุดประทัดเดี๋ยวรอรอหางประทัด
ได้ ถอยถอยละ ผมก็ถอยเหมือนกันละดูเลขไปดูเลข ดิ้นมีจริงด้วยนั่นนั่นนั่นฮะมาเนี่ยเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปเลย แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับมีรถนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาขอโชคขอลาภที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันหลักกิโลเฮียนให้โชค วันนี้มากันเยอะนะครับคุณผู้ชมนะครับ ดูนะครับนี่นะครับมีรถจอดตามร่มไม้กันเยอะเลยนะครับ เพื่อจะมาขอโชคขอลาภหรือว่าขอเลขเด็ด ๆ กันนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วเด้อคุณผู้ชมเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ จะมาถ่ายทอดสดๆ กับบรรยากาศสดๆนะครับให้ FC ได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็มีผู้คนนะครับที่นำประทัดแล้วก็นำไก่นำช้างนะครับมาแล้วก็นำไข่ด้วยนำผลไม้รากไม้นะครับ มาถวายที่ศาลตะเซ แล้วก็ศาลตะจันศาลยามีปู่ประหาดแล้วก็พร้อมทั้งอ่าบริวารของท่านนะครับ วันนี้คงจะได้รับโชครับลาภรับเลขเด็ด ๆ ด้วยกันแน่นอนนะครับ
ในเว็บได้อยู่จ้ะ
อ๋อ ถ้าในเว็บมันได้แต่
ซื้อตั้งแต่
บ่
แต่เพราะว่าไอ้เลขสี่เก้าห้านี่มันเป็นเลขปิดมาตั้งนานแล้วนะ
วันที่ยี่สิบ
บ่
ไม่ว่างวดไหนมันก็ปิดตลอดอ่ะคล้ายๆกับว่ามันเ
ซื้อในซื้อในเว็บ
อ๋อได้เยอะบ่ครับพี่
ขาเขาไม่ขายเลยแหละ
หนูได้ไม่เยอะ เพราะว่าหนูอ่ะไม่ได้ตรง แต่เพื่อนอ่ะที่เขาถูกที่เขาได้เยอะคือเขาได้ตรงเลย
อืม
ไปบอกเพื่อน
อืม
จ่าก็บอกด้วยกันนี่แหละเขาก็เลยฝากช้างมา
อ๋อ ฝันบ่ครับเป็นเลขเป็นเลขยังไงเป็น
ฝากช้างมาถวาย
มาจับปิง
เลขฝันบ่
ไม่ได้มาจับปิงปองค่ะตัวเดียวเลย
จับปิง
โอ้งวดที่แล้วงวดโอ้เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อวันที่ยี่สิบ
อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้พวก
มาวันที่ยี่สิบ
จ้ะ
อ๋อ
หนูมาจับปิงปองได้ได้ห้าหกสี่
จับแล้วบ่ครับงวดนี้
งวดนี้ก็จับจ้ะ
จับแล้ว
จ้ะแล้วก็จะมีหางประทัดงวดนี้จุดประทัดเดี๋ยวรอรอหางประทัดแก
ได้ อ๋อ จะจุดประทัดด้วย
จ้ะ
อ๋อครับ เอาประทัดมาด้วยวันนี้กี่นัดละครับ
จ้ะ อ่าสองพันค่ะ
สองพัน
สองพันนัด
สองพันนัด
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขประทัดกัน มาจากไสครับนี่
มาจากสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการขับรถมาเลยบ่
จ้ะ
อู้
ไม่ไม่บ้านหนูอยู่สุรินทร์ไง ตอนที่มาเนี่ยตอนที่คิดว่าจะมาขอนี่คือเรากลับบ้าน
อ๋อครับ
เรากลับบ้านแล้วก็เออเรามาขอ
ไปถึงสมุทรปราการแล้วกลับมาอีก
ใช่ใช่
อ๋อ กลับมาเซ่นไหว้เพิ่น
จ้ะ
มาแก้บนเนาะ
จ้ะ
อืมได้สามตัวตรงๆเลย
อ่าอ่าเพื่อนเขาได้สามตัวตรง แต่เราอะเราได้โต๊ด
บ่ ได้เลขอะไรครับสี่
อ่าที่จับมาที่ที่ได้เรียงมาที่จับจับได้ เออสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
จ้ะ
อืม
ก็ได้แค่โต๊ด
ได้โต๊ดครับครับ เดี๋ยวมารอเลขประทัดกัน
ค่ะ
ครับครับอ่าขอบคุณหลายพี่ ขอบคุณครับ
ว่ามันสิบหกบ่
หืม
เพิ่นเขียนว่าจุดธูปเก้าดอกตะเจ้า
<laughs> นั่นแหละ นี่แหละครับอ่ะครับ นี่มาเพิ่นมาจาก โอ้สร้างมาจากสมุทรปราการ
สร้างครับสร้าง
มาจากสมุทรปราการ
ครับ
โอ้สร้างงามเนาะ
ไก่ตีมาจากสมุทรปราการคือกัน
โอ้ย มาจากใกล้แท้
ครับผมครับผม
เพิ่นถือสามตัว
ครับ
ถือสามตัวตรงๆเลยไม่ต้องกลับ จากพี่น้องสมุทรปราการนะครับ ที่เดินทางมาที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจัน แล้วก็ผู้ประหาดยาเพชร แล้วก็พร้อมทั้งศาลตาศาลยายนะครับ คุณผู้ชมนะครับ อ่าเพิ่นถูกสามตัวตรงๆสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ได้นำสร้างนำไก่มาถวายแล้วก็พร้อมทั้งประทัดลอยสองพันนัด ประทัดสองพันนัดแล้วก็ไข่พร้อม อืมส่วนเพิ่นจับเลขอยู่ในไหเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นจับได้สามตัวตรงๆเลยแต่ว่างวดนี้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเพิ่นจับได้ตัวใดนะครับ คุณผู้ชม นี่บ่คือว่า
เพิ่งอยู่นี่นำครับ
ส่วนมากก็อยู่นี่นำค่ะ กับเลขเลขฝันเลขไอ้เลขอันเจ้าที่อยู่หม่องหม่องอยู่ไหมคะเจ้าที่เพิ่นค่อนข้างแห้ง
บ่ สิบ
ส่วนมากผมสิให้
ค่ะ
FC ในกลุ่มครับ
บ่สิบสองงวดซ้อนเลย
ครับผม
โอ้สุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอด
งวดว่างหันได้จับปิงปองอยู่นี่ได้หาหาหกสี่ค่ะ
ห้าหกสี่
บัดนี้หมู่ FC เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลย
FC ซื้อถือ
บ่
ไปกลับหัวเอา
บ่เพิ่นกลับหัวเอาว่าหกหกเป็นเก้า
ถือเครื่องเงินถืออยู่ต่างประเทศก็มีสวิตเซอร์แลนด์ครับถือ
บ่โอ้สุดยอด สุดยอด
งูเมื่อกี้บนรางนะครับงูเมื่อกี้
เขาบนรางเลย อืม จับได้ตัวใดครับ
จับได้สี่อันนี้เหรอวันนี้
ใช่ครับ
วันนี้ได้ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
จ้ะ
อ๋อ อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ผู้ที่เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ งวดที่แล้วนะครับ มาจับลูกปิงปองเนาะได้สามตัวตรงๆเลยนะครับ แต่ว่างวดนี้จับได้ตัวนี้นะครับ คือจับได้ศูนย์สองห้านะครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิงหาคมนี้นะครับ คุณพี่ที่เดินจางเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จับได้ ศูนย์สองห้านะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ เราจะมาลุ้นเลขประทัดกันนะครับ
หางประทัดกัน
เลขประทัดกับคุณพี่ที่เดินทางมาจากสมุทรปราการเนาะ
ที่ได้สามตัวตรงอะนะ
ที่ได้สามตัวตรงๆนะครับ วันนี้ก็นำประทัด
เดี๋ยวรอดูนะ
พันนัดมาถวายด้วยนะครับแล้วก็
สองพันนัด
สองพันนัดเนาะ
แล้วก็มี
แล้วก็พร้อมทั้งไก่
ไก่คู่ช้างคู่
ไก่คู่หนึ่งช้างคู่หนึ่ง
ช้างคู่หนึ่ง
นะครับ มาถวายเจ้าพ่อกันมาถวายตาเซ มาถวายยายมี มาถวายตาจันปู่ประหาดย่าเพชร แล้วก็พร้อมทั้งสารตาสารยายแล้วก็หลักกิโลเฮียนให้โชคด้วยนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นเลขประทัดกันนะครับ คุณผู้ชมว่าจะได้เลขอะไรเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่เด้อ
แต่ถ้าลุ้นว่าหางเลขประทัดตรงกันอีกนะ ก็คงต้องจัดหนัก
จัดหนักจัดหนัก
เป็นสามช็อตเลย
อืม
นะคุณผู้ชมอืม
ครับ เนี่ยได้แล้ว
เอาล่ะ
นี่เลขสวยนะ เลขสวยนะนี่ศูนย์สองห้าศูนย์สองห้าอะใครเข้ามาแล้วเด้อก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV Khon Surin TV นะครับ มี FC เนืองแน่นนะครับ นี่คือหลักกิโลนะครับ หลักกิโล ผมจะเรียกทางทิศใหม่ละกันนะครับ คือทางด้านทิศใต้นี่จะเป็นเลขสองสองเจ็ดนะครับ ทางด้านทิศใต้จะเป็นเลขสองเจ็ดแล้วก็แล้วก็มีสองศูนย์เก้าห้านี้ก็คือเลขทางด้านทิศตะวันตกเนาะที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเลขสนมสิบแปดรัตนรภุอ่ารัตนบุรียี่สิบเจ็ดนะครับ จะจุดประทัดแล้วเนาะ อะตอนนี้นะครับเรามาลุ้นเลขประทัดกันนะครับ ชม FC นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV นะครับ เอาประทัดนู่นครับไปะเรา
ครับผม
มารุ้นเลขประทัดกันนะครับ วันนี้ คุณพี่เดินทางมาจากไสก่อนครับ
ครับผม
เดินทางมาจากไสเนาะ
กรุงเทพครับผม
เดินทางมาจากกรุงเทพ
มาถึงเมื่อคืน แต่พอดีบ้านอยู่สุรินทร์อำเภอเมือง
บ้านอยู่สุรินทร์อ๋อ อยู่อำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมืองตำบลบุรีศรี
ตัวเลขมันจะอยู่ข้างในนะ
อ๋ออยู่แถวบุรีศรีกัน
แล้ว
อืม
แล้วไอ้เลข ถ้าดึงออกก่อนตรงไหนอะ
เอาตัวนี้ห้อยเลยครับไม่ เอาตัวนี้ห้อยอย่างนี้เลยครับ แล้วก็จุดเลย
แล้วมันแตกออกมาเนาะ
ไม่เขาบอกเลขมันจะแตกอะ
เออมันจะออกมาเองครับ
เอาแต่ห้อยนะเอาไม้ขึ้น
เอาแต่เอาไม้ลงมาข้างล่าง
ติ๊กเอาไม้ลงมาติ๊ก
เอาละครับ
อะ เดินทางมาจากกรุงเทพ มาเมื่อคืน
ครับผมมาถึงเมื่อเมื่อวานตอนเย็น
มาถึงตอนเย็น อ๋อ ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขประทัดกันวันนี้
ถ้าตรงกันนะพี่หมุดนะ
ครับ
ถ้าตรงกันมีแต่สามตัวแน่
ถ้าถ้าตรงกับเลข
ที่จับ
ศูนย์สองห้า
จับไข่นะ
จับไข่ได้ศูนย์สองห้าเดี๋ยวมาลุ้นเลขประทัดกัน
ใช่ ถ้าถ้าจะชี้นำถึงกับสามครั้งย้ำขนาดนี้ไม่แน่นะงวดนี้ท่านผู้ชมอาจมีโชค
ครับ เอ้ยเออ
อ้าว เนี่ยพูด
นี่มาแก้บนผลเนาะ
ถามว่าสองพัน
มาแก้บนให้กับ
วัดนี่ต้องยาวสูงขนาดนี้นะ
ตากับยาย แกให้เลขยอมรับว่าแกให้แม่นจริงนะครับ แม่นจริง
ค่ะ
ได้สามตัวเลยเนาะ
นะเอียงๆหน่อย
เดี๋ยวงวดนี้มาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม
ออกให้อยู่ ย้ำให้อยู่
ลุ้นเลขประทัดกันด้วย
นู่นครับออก
เดี๋ยวผมขอ
ส่งหางประทัดด้วยเถิด
อ่า
สาธุสาธุให้เลขในออกหางประทัดนี่เนาะถวายเพิ่นเดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อน ถอยถอยละ ผมก็ถอยเหมือนกันละถอยออกมาเข้าร่มก่อน เออโอ้ยไปดูเลขไปดูเลข โอ้ยอยู่บนยอดเลยนู่น ปิ้วคือปิ้วธงเลยเนี่ย
ออกถุงแน่นอน
อ่า
ออกถุงแน่นอน มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม
ไซโยชัยโย เดี๋ยวจะเป็นเลขอะไรนะครับ
หางประทัดสองคนนับ
สาธุ สาธุ สาธุอู้ไหนดูหน่อยดูหน่อยหุ้ยเก้าสองอ่าเข้าร่มกันก่อนนะครับ เข้าร่มกันก่อน เข้าร่มกันก่อนมาลุ้นเลขประทัดกัน
เราต้องยิ้มก่อนรับโชคครับ อืม นี่นี่ครับ อยู่ในร่มกันดีกว่า
FC แค่ไว้นะครับผม
อืม
แคปไว้แคปหน้าจอกันไว้เลยเด้อ เลขประทัดได้เก้าสองแล้วก็สามสามเก้า
รุ่นนี้รุ่นเหลือใช้ เห็นไหมข้างบนเห็นไหมเหลือใช้รุ่นเหลือใช้
รุ่นเหลือใช้ เออ เหลือกินเหลือใช้
อ่า
รวยทุกคนรวยทุกคน
นี่แบ่งปันนะ คุณพี่เขาก็แบ่งปันนะฮะเราจะแบ่งปันให้ FC ทุกคนด้วย
นี่
ไอ้ถูกกันแล้วนะ
เดี๋ยวให้อยู่ด้วยกันเลยเนาะเดี๋ยวให้อยู่ด้วยกันเลยกับเลขนี้
ได้
นี่ อันเนี้ย เห็นไหมเนี่ย
เอาให้ไว้ให้เขาดูนี่นะเผื่อเขามีโชคเนาะ
นี่ ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเลยศูนย์สองห้าแล้วก็เก้าสองสามสามเก้าอะไปตัดเล่นกันนะครับ ดิ้นมีจริงด้วยนั่นนั่นนั่นห้ามาเนี่ยเอ้ยอุ้ยปิวไปเลยปิวไปเลย
ปิว
นี่ห้ายังอยู่เนี่ยเห็นไหม
ยังไม่นิ่ง ยังไม่นิ่งนิ่งสองตัวพี่สามตัวยังไม่นิ่ง
มัน เหรอ
อืม
ศูนย์ศูนย์สองนี่นิ่งใช่ไหม
ศูนย์สองนิ่ง
ศูนย์สองนิ่งแต่ห้าไม่นิ่งนั่นน่ะ
อืม อ่ะเอาเท่าแก่เจ้าเจ้าแก่นี่เอามาถ่ายรูปแล้ววะ
ครับผมไม่เป็นไรถ่ายแล้ว เอาเลย
อืม ให้ฝากเขานี่เด้อ
เจ้าของสร้างได้สามแสน
แม่นเจ้าของสร้างได้สามแสนเจ้าของไก่ได้สองแสน
เจ้าของไก่ได้สองแสน
แม่น
ปาดดิโถบัดได้สิเป็นที่ของเฮาแน่นี่
งวดนี้ละ
งวดนี้แหล้วเนาะเจ้าของสร้างนะครับ เพิ่นได้สามแสนนะครับ แล้วก็เจ้าของไก่เพิ่นได้สองแสนนะครับ
มาจากชลบุรี
มาจากชลบุรีตอนนี้เพิ่นก็เดินทางกลับแล้วครับผมรถคันขาวนะครับ คันขาวชลบุรีวิเลขหนึ่งสามสองเกตเลขนี่เลยตรงกับเลขกิโลเลย นี่ ตรงกันเลยครับ นี่พี่น้อง เลขรถขั้นขาวเพิ่นเนี่ย นี่โลกรถขั้นขาวเพิ่นครับ ตรงกับเลขหลักกิโลเลยอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอให้รวยๆเด้อขอให้ถือขอให้ถือรางวัลใหญ่ๆสิได้กลับมาอีกครับ จะได้กลับมาอีกหนึ่งสามสองเจ็ดหนึ่งสามสองเจ็ดนะครับชลบุรีตรงกับเลขนี้ ตรงกับเลขหลักกิโลเลยสองเจ็ดสองเจ็ดพี่น้อง
เขาล้วงเขาล้วง
เลขปู เลขปูกับสองเจ็ดเลขปูเสือ
ล้วงไข่ก็ได้ศูนย์สองเจ็ด
ล่วงไข่ก็ได้ศูนย์สองเจ็ด
แม่น
อืมสองเจ็ดพี่น้องสองเจ็ดได้องวดนี้เด้อ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin T V นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin T V ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม